ตอนนี้ตลาดโคกระบือได้เปิดขึ้นแล้วที่เกียกกาย ฝูงโคกระบือก็คือฝูงของสสนะครับ ที่กำลังจะถูกยุบพรรคนี่ละว่าจะไปที่ไหน ส่วนเรื่องของเพื่อไทยหลังจากที่ คณะอนุกรรมการของปปช.ที่ตั้งขึ้นมา เพื่อดูเรื่องโครงการดิจิทัลวอลเล็ต ว่า มันมีความเสี่ยงมันมีอะไรต่างๆนานาเรื่องกฎหมายไหมและออกเอกสารมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่หน้าในข้อเสนอแนะหนึ่งข้อก็คือให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง ดำเนินการกับพรรคเพื่อไทย ผิดพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคือไปหาเสียงไม่และไปหาเสียงไว้แล้วแต่ไม่ทำตามที่ตนเองหาเสียงไว้นั่นคือไม่ตรงปก ไม่หาเสียงว่าจะแจกเงิน ดิจิทัล ห้าแสนหกหมื่นล้านบาทโดยไม่กู้แม้แต่บาทเดียว แต่พอมาทำ ปปช.ถือว่าเจตนาสำเร็จแล้วนั่นคือเจตนากระทำผิด หาเสียงเป็นการหลอกลวง ให้สำคัญผิดในข้อเท็จจริงให้พี่น้องประชาชนไปเลือกเพราะเลือกแล้วจะได้เงิน คนละ หนึ่งหมื่น บาทและพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันว่ายืนยันว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั้นไม่ต้องกู้ เศรษฐาก็บอกไม่ต้องกู้เอกสารจากพรรคเพื่อไทยไปที่กกต.ก็บอกว่าไม่กู้แม้แต่บาทเดียว แต่เศรษฐาทวีสินแถลงวันที่สิบพฤศจิกายน ปปช.มีความเห็นว่าความผิดในการหาเสียงแบบหลอกลวง สำเร็จแล้ว นี่มองไม่มองไม่เหมือนผมนะผมมองว่าเมื่อ เอ่อครม.มีมติให้ออกพระราชบัญญัติกู้เงิน ถึงผิด แต่หน่วยงานที่เป็นองค์กรอิสระคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเขามองไม่เหมือนผมเขามองที่เจตนาเลยเขามองว่าวันที่สิบพฤศจิกายนนั้นคือการกระทำผิดสำเร็จแล้ว ผิดกฎหมายเลือกตั้ง เขาชี้ว่ากกต.จะต้องไปดำเนินคดีกับพรรคเพื่อไทยในเรื่องนี้ ไปดำเนินคดีกับนายเศรษฐาทวีสิน ดำเนินคดีกับกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยที่ทำเอกสารหลอกลวง มาที่กกต.ในเรื่องการใช้เงินตามนโยบายนี้ นี่กกต.มีสองเรื่องนะครับที่จะต้องดำเนินการในเดือนกุมภาพันธ์ ถ้าไม่ไปดำเนินการคณะกรรมการการเลือกตั้งจะถูก นักร้องทั้งหลายแหล่ไปดำเนินคดีที่ปปช.เอาผิด ในฐานะเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านทั้งหลายครับนี่คือเรื่องกกต.ดังนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้นี่ผมจึงบอกท่านทั้งหลายว่าเขาจึงเปิดตลาดซื้อขายโคกระบือกัน สิ่งมีชีวิตที่ซื้อขายกันที่ คนเข้าใจมากที่สุดก็คือวัวกับควายนี่แหละครับ คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็จูงวัวจูงควายไปตลาดนัดโคกระบือ นายฮ้อยทั้งหลายก็มา จับเชือกดู ดึงจมูกดูดึงแข็งดังมันแข็งไหม ล่ำสันไหมเนื้อมากไหม <laughs> ก็ซื้อ เหมือนกันตอนนี้ตลาดโคกระบือได้เปิดขึ้นแล้วที่เกียกกาย ฝูงโคกระบือก็คือฝูงของสสนะครับที่กำลังจะถูกยุบพรรคนี่แหละ ว่าจะไปที่ไหน เขาก็ตั้งอัตรากันไว้ว่าหนึ่งถ้ามาส่วนตัว มาแต่ส่วนตัวนะก็จะได้ไปส่วนหนึ่ง ถ้ารวมกันมาได้สิบห้าคน คนที่รวมมาได้นี่ก็จะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีไปด้วย ตอนนี้ก็จะมีการชิงดำกัน ว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็เป็นการแย่งตำแหน่งกันระหว่างนายสุชาติ พ่อมดดำกับนายสมศักดิ์หัวหน้ากลุ่มสามมิตร นี่ แคนดิเดตมทหนึ่ง สุชาติ สมศักดิ์สองสอสองสอนี่กำลังประลองกำลังกันแล้ว ส่วนกระทรวง ศึกษาธิการ และกระทรวงแรงงาน ก็เริ่มแล้ว เริ่มมีการจองกันแล้ว ว่าใครจะไปอยู่ศึกษา ใครจะไปอยู่ แรงงาน รัฐมนตรีสุทินคลังแสงจะอยู่จะถูกโยกมาที่ศึกษาแล้วคนของพลเอกประยุทธ์จะ พลเอก ณัฐพลเนี่ย นาคพาณิชย์เนี่ยจากเลขาธิการรัฐมนตรีกลาโหมจะขึ้นไปเป็น รัฐมนตรีกลาโหมแทน รัฐมนตรีกลาโหมสุทินคลังแสงที่จะโยกมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา แทนกลุ่มชิดชอบ ที่ต้องหลุดไป หลุดไปหมดครับ รัฐมนตรีของกลุ่มชิดชอบรัฐมนตรีของภูมิใจไทยหลุดจากตำแหน่งทุกคนหลังการที่ศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัยยุบพรรค ใครที่เป็นกรรมการบริหารพรรคก็ถูกตัดสิทธิ์นะครับอย่างต่ำก็ต้องห้าปีล่ะ อนุทิน ชาดา ทรงศักดิ์ทองศรีพิพัฒน์ เนี่ยพวกรัฐมนตรีทั้งหลายนี่ ถูกตัดสิทธิ์หมด จะไม่เหลือสภาพ พรรคภูมิใจไทยอยู่ถึงแม้จะตั้งพรรคใหม่ คนจะตาม บุรีรัมย์ไปจะตามครูใหญ่บุรีรัมย์ไปที่เขาจะเอาลูกชายขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยคิดว่าอย่างนั้นนะครับ มีไม่ถึงยี่สิบคนหรอก ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย แล้ว พรรคของ ชิดชอบใหม่นี่ก็จะไม่ได้ร่วมรัฐบาลเพราะ ไม่เอาแล้ว ตายแล้วทางการเมือง เพื่อไทยเขาบอกว่า สส พรรคร่วมรัฐบาลมันมีเยอะมันมีตั้งสามร้อยสิบสี่ถ้ามันหลุดออกไปสักสามสิบคนเนี่ยหรือหายไปสักยี่สิบคนเนี่ย มันก็ได้มาเกี่ยตำแหน่งรัฐมนตรีกันเพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะไปซื้อมาเนี่ย จะไปมีการเปิดตลาดโคกระบือกัน ใครจะกลับไปอยู่กับครูใหญ่เหมือนเดิมก็ไปใครไม่ไปก็มาเนี่ยมาเพื่อไทยนี่ล่ะ มาอยู่เพื่อไทยลงสมัครอยู่กับพรรคเพื่อไทยนี่ล่ะแล้วก็ใครรวมได้สิบห้าคนก็ได้หนึ่งตำแหน่งรัฐมนตรีนี่ตอนนี้นี่เบอร์ใหญ่อย่างสุชาติอย่างสมศักดิ์ตอนนี้เขาก็ติดต่อมือปลาหมึกหรือครับมือยาวอยู่แล้วเนี่ยกวาดมาแล้วตอนนี้ จะชิงกัน ชิงกันเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มันจึงเกิดภาวะกระดีกระดาขึ้นไงครับ เกิดภาวะกระดีกระดาขึ้นในพรรคเพื่อไทย เพื่อไทยละลิกละลีเหมือนปลากระดีในน้ำตอนนี้ ดีใจมาก อย่างน้อยคู่แข่งในสนามการเมืองเนี่ย คู่แข่งในสาย conservative ที่เพื่อไทยจะมาเป็น neo conservative เนี่ยก็หายไปแล้วล่ะภูมิใจไทยก็จะเหลือ conservative หลักพรรคเดียวก็คือ เพื่อไทย เพื่อไทยจากพรรคเสรีนิยมประชาธิปไตยหลังจากตบัดสัตย์ทรยศ ต่อประชาชน ก็ย้ายข้ามฝั่งจากพรรคเสรีนิยมประชาธิปไตย การเมืองแบบประชาธิปไตยมาเป็นการเมืองแบบ conservative เมื่อทำลายพรรคภูมิใจไทยสกัดให้ ไม่ได้ทำลายครับเมื่อพรรคภูมิใจไทยถูกทำลายด้วยการกระทำของตนเองเนี่ย เพื่อไทยก็ได้โอกาสกวาด conservative ทั้งหมด ทั้ง old conservative conservative เก่า หรือว่า neo conservative conservative ใหม่กวาดทั้งหมดมา มาอยู่กับตัวเอง ก็ต้องบอกกับท่านที่เคารพทั้งหลายนะครับว่าสสของพรรคภูมิใจไทยเขาตัดสินใจกันแล้วส่วนใหญ่นะครับมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะย้ายไปอยู่พรรคเพื่อไทย จะย้ายไปอยู่พรรคเพื่อไทยนะครับหลังการยุบพรรค นั่นหมายความว่าพรรคเพื่อไทยจะเพิ่มผู้แทนราษฎรจากหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนในปัจจุบัน จะเพิ่มเป็นอีกประมาณเกือบสองร้อยคน จะมีแค่ลูกหลานของสายชิดชอบลูกหลานสายบุรีรัมย์เท่านั้นที่ไปอยู่ กับ ครูใหญ่ หรือว่าเลวร้ายที่สุด ก็จะปิดฉากการเมืองของตระกูลชิดชอบไปแบบถาวร ก็มาได้แค่นี้แหละครับ ก็ปิดฉากแบบถาวรเพราะมันไปไม่ได้แล้วครับ มันมันไม่มีอะไรจะไปอ้างแล้วไม่มีอะไรจะไปพูดแล้ว มัน เคราะห์ซ้ำกรรมซัดมากนะทั้งถูกใบแดงทั้งถูกศาลตัดสินฐานะเสียบบัตรแทนกันนี่มันเรื่องของเลขาธิการกระทำผิดกฎหมายอีกสสกระทำผิดกฎหมายไม่พอสสไปซื้อเสียงถูกใบแดงไม่พอนี่เลขาธิการพรรคเนี่ยทำผิดกฎหมายอีกมันไม่มีอะไรจะไปขายให้กับประชาชนนะ จะขายกัญชาจะขายกระท่อมจะขายขายไม่ออกแล้วตอนนี้ครับ ท่านทั้งหลายครับ เราก็จับตาดูการสถาปนาเป็นพรรคหลักพรรคเดียวของฝั่งอนุรักษ์นิยมของเพื่อไทย สถาปนา กลายเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุด สภาพของพรรคเพื่อไทยก็จะกลายเป็นสภาพเหมือนพรรคประชาธิปัตย์ ในสมัยที่ต่อสู้กับพรรคเพื่อไทย ประชาธิปัตย์เป็นตัวแทนของการเมืองแบบอนุรักษ์นิยม ไทยรักไทยพลังประชาชนและเพื่อไทยในสมัยคุณยิ่งลักษณ์ เป็นตัวแทนของพรรคการเมืองหรือแนวคิดทางการเมืองแบบเสรีนิยมประชาธิปไตย นี่สู้กันมาตลอดและ ไทยรักไทยพลังประชาชนและเพื่อไทยก็ชนะการเลือกตั้งต่อพรรคประชาธิปัตย์ในแนวอนุรักษ์นิยมตลอดนะครับ นั่นหมายความว่าคนที่มีความคิดทางการเมืองในประเทศไทยประชาชน ที่คิดแบบเสรีนิยมประชาธิปไตยนั้นมีจำนวนมากกว่า ฝั่ง อนุรักษ์นิยม